วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็มาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกเนาะจังหวัดนครนายกก็ที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อก็ต้องเป็น้
โอ
น้ำตก
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของน้ำตกสาริกานะครับวันนี้ฝนตก
สาลิกา ของจังหวัดนครนายกนะครับก็เป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อเนาะเป็นน้ำตกที่มีการ
ก็มีโอกาสมาเที่ยวน้ำตกสาริกานี้ วันนี้ฝนตกน้ำจะไหลแรงมาก
ไหลตลอดทั้งปีนะครับก็ช่วงหน้าแล้งก็จะน้ำน้อยหน่อยช่วงนี้
ใครที่มาท่องเที่ยวดูเห็นเนาะ
ปลายฝนต้นหนาวก็จะน้ำเยอะเนาะ
นี่ก็เปียกน้ำ ใครที่มาท่องเที่ยวก็ควรใช้ความระมัดระวังในการ
วันอย่างวันที่มานี้ก็ฝนตกนะครับ
มาท่องเที่ยวน้ำตกสาริกาช่วงนี้เนาะ
ก็บรรยากาศก็นี่แหละครับ
ปลายฝนต้นหนาวนะครับ
แม้จะเข้าหน้าหนาวแล้วยังมีฝน
น้ำไหลแรงมาก
ปล่อยๆอยู่นะครับก็มาเที่ยว
แต่น้ำยังสีขาวอยู่
วันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากเพราะ
ยังสามารถเล่นสามารถมาชมได้เนาะ ถ้าสีขุ่นก็คงเขาคงไม่ให้ขึ้นมาเนาะ
ลื่น ก็วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศของน้ำตกสาริกาเนาะมารีวิวน้ำตกสาริกาความสวยของน้ำตกสาริกา
บรรยากาศนะครับ บรรยากาศเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป
ให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเผื่อใครที่จะมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครนายกจะได้เป็นอีกหนึ่งสถานที่แลนด์มาร์คที่ไม่ควรพลาดที่จะมา
ประชาชนมาแบบคับคั่งมากครับ ครับ ลองดูนะครับน้ำตกสาริกาครับ
ท่องเที่ยวนะครับ
จังหวัดนครนายกครับนครนายก
ก็น้ำตกสาริกาก็เป็นน้ำตก ชั้นเดียวที่ไหลลงจากที่สูงนะครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แต่ก็จะมีชั้นย่อยๆอย่างนี้ก็เป็นชั้นย่อยๆของน้ำตกสาริกาเนาะก็จะไปเบื้องล่างเนาะ ก็อันนี้จะเป็นชั้นล่างๆนะ ที่มารีวิวให้ดูว่า น้ำตกสาริกาไม่ใช่น้ำตกสูงอย่างเดียวที่ไหลตกจากที่สูงอย่างเดียวก็จะมีชั้นย่อยๆให้เราได้ลงเล่นน้ำนะครับ ก็สามารถลงเล่นน้ำได้ตลอดเส้นทางยกเว้นชั้นแรกนะครับที่เป็นน้ำตกที่ตกจากที่สูงเนาะ เพราะ มันจะอันตรายสำหรับใครที่มาท่องเที่ยวอย่างนี้ก็สามารถลงเล่นได้นะครับเป็นน้ำตกที่ ชั้นล่างๆไม่เป็นอันตรายนะครับดูแล้วน้ำไม่ลึก ดูแล้วปลอดภัยเนาะ ทางอุทยานเขาก็เลยให้เรา สามารถที่จะลงเล่นน้ำตกนี้ได้นะครับ บริเวณนี้ ก็สำหรับใครที่มารับชมคลิปก็ขอบคุณมากครับ